ก็ผิดคิวก็จมูกแตกครับชั้นที่
เอาแต่ก่อนไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่งาน
เออ
แล้วมันไม่ใช่บู๊หมัดนะ
นี่ตกกลางคืนมาเผื่อเขาจะหนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ขาเขา เปิดกล้องไปแล้วครับบ้านผีปอบใช่ไหม
กับ บาผีปอบได้ล่ะ
เรืออะไร
เป็นซีรีส์ยูริครับ
ซีรีส์ครับมีแผนอีกเยอะเลย ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับขายของหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมมีเป็น
อ่าก็
ผลงานเดี่ยวครับ
สกินแคร์ ละครตอนนี้ก็ใกล้จะ on แล้วนะครับเร็วๆนี้แน่นอนครับผมได้ชมแน่นอนครับละครเป็นอีกหนึ่งความสามารถอีกหนึ่งโอกาสที่นุกได้รับและทุกคน น่าจะภูมิใจกับนุกอะ นั่นแหละอย่างที่นุกพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาน่าจะอยากให้เขาดีใจว่าเขามีน้องที่เก่งขึ้นแล้วนะมีความเป็น mass เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ผิดคิวก็จมูกแตกครับ จริงๆมันแตกอยู่แล้วเนี่ยสังเกตดูตรงเนี้ย
อ๋อ
มันจะบวมใช่ไหมไอตัวที่บวมเนี่ยคือต่อยมวยย้อนกลับไปกี่ปีวะสองปีวะ
สาม
2-3 ปีที่ผมเคยไปต่อยมวยอ่ะ แล้วผมไม่ได้ไปหาหมอกระดูกมันน่าจะแบบโค้งตัวแล้วมันน่าจะคดๆสักหน่อย แล้ววันนั้นเป็นคิวบู๊ซึ่งคนที่เขาพลาดกับผมอ่ะเขาเป็นนักมวย
เออ
แล้วมันไม่ใช่บู๊หมัดนะ ขาเขา
เฮ้ยแล้วก็เป็นแชมป์นักมวยแล้วเว้ย
อ๋อ เออเราเป็นแชมป์นะ
มันเป็นแชมป์น่ารัก
อ๋อแชมป์น่ารัก
นักมวยที่น่ารักมากผู้จัดการก็บอกให้ไปหาหมอแต่ว่าก็
ก็ไปมาแล้วเหรอ
เรามันแข็งแกร่งไม่ไปหา
อุ้ย
ก็ล่าสุดเราไปนอนโรงพยาบาลมาแล้วนี่
นอนโรงพยาบาล
<laughs>
ไปเยี่ยมเขาอยู่เนาะ
ก็ไปเยี่ยม
ขนาดคิวแน่นขนาดนี้
ตามไปเยี่ยมครับมันเจ็บตั้งแต่แทงน้ำเกลือแล้วครับแล้วก็ตอนคืนก็กลัวผีผมไม่ไปแล้วครับครับ
คือมันจะเป็น feel ที่แบบว่าพอเข้าไปเยี่ยมเขาแล้วคราวนี้คุณผู้จัดการเขาก็เลยบอกว่าไอ้นี่ตกกลางคืนมาเผื่อเขาจะหนีออกจากโรงพยาบาล เฮ้ยดูละครเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
มันกลัว
ก็ดึงสายน้ำเกลือแล้วก็บูออกมาแบบนี้เหรอ
มันกลัวจริงๆนะไป
ซีโออุ้ยบอสนุกกำลังฮอตเอ้ยกำลังฮิตนะเป็นบอสหรือเปล่าเนี่ย
กำลังยิด
เป็นบอสว่า
เป็นบอสครับ
บอสนุก
เอ้ย
ครับ
ตัวขายตัวมัน
บอสนะตัวใหญ่
เฮ้ยมันผ่านมาแล้วอันนั้นมันดาวลงแล้วเรื่องนั้นน่ะ
ซีโอนุกเป็นยังไงธุรกิจเรา
ครับโอ้มีแผนอีกเยอะเลย ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะครับขายของสักหน่อยนะครับตอนนี้ผมมีเป็นสกินแคร์เป็นครีมเป็นเซรั่มเป็นกันแดด
อ่า อ่า
อะไรเงี้ย แล้วก็มีปฏิทินเดี่ยวด้วยเนาะปฏิทินคู่ก็เป็นให้ทางบริษัทไปเขาจัดการแล้วก็ตอนนี้ที่กำลังจะมีมาใหม่เลยนะอีกเยอะเลยคือ เป็นตัวการ์ตูนเป็น art toy ที่นุกทำเอง
อ่าเป็นโมเดล
เอ้ยเคยเห็นอยู่เปิดตัววันเกิด
เปิดตัววันเกิด
ขายหมดหรือยังหมดแล้วนะ
ยังไม่ได้ขายเลยครับ
ยังไม่ขายแล้ว
อันนั้นเปิดตัวให้เขาดูก่อนครับ
เอ้ยหมดเลยอ๋อ
คือก็ทำเป็นกล่องจุ่มบอสแล้วก็เป็น เสื้อเชิ้ตเสื้อกีฬาตัวเนี้ยเสื้อกีฬาเสร็จแล้วผมเพิ่งลองเมื่อ2 วันที่แล้วเสร็จแล้วผมออกแบบให้ดีมากๆเป็นเสื้อที่เหมือนกับทีมชาติเขาใส่อะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
นิ่มๆอะไรเงี้ยก็รวมพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้แจกนะครับเดี๋ยวซื้อนะครับ
ไม่บังคับขายปะเนี่ยขายตรง
ครับขาย
บอกว่าพี่มา
ปะเนี่ย
ครับ
ถึงปลายว่าอัปเดตผลงานเดี่ยวของเราหน่อยล่าสุดเห็นเพิ่งจะ บวงสรวงไปเมื่อไม่นานมานี้
ใช่ บวงสรวงไปแล้วแล้วก็เปิดกล้องไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ครับ เปิดกล้องไปแล้วครับบ้านผีปอบใช่ไหม
กับ บาทีปอบได้ล่ะ
เรืออะไร
<laughs> เป็นซีรีส์ยูริครับถือว่าเป็น
ซีรีส์ ซีรีส์อยู่เละ
ยูริที่เป็นเวอร์ชัน original เลย
อืม
ในเรื่อง Refrain เจตนาไม่ลืมครับผม
อืม
จะได้
ได้ดูกันแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับทางช่อง 9
เพื่อก่อนเพื่อก่อนหนังผมครับก่อนละครผมครับ
ก่อนหมอรับใช่ไหม
ก็ฝากซีรีส์เรื่องแรกของพายด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตั้งใจมากๆถือว่าถ้าทุกคนได้ดูได้เปิดใจรับชมไปจะไม่เห็นในคราบปลายมันจะเป็นในคราบของหมอรันที่เราดึงไป
อืม อืม อ่า
หมอ
เป็นลุคดูแลเอาใจใส่ใครทุกคนหนึ่ง
เราจะอบอุ่น
อบอุ่นใช่ครับ
มี love scene อะไรอย่างงี้ไหม
แล้วซีรีส์แน่นอนครับ
เฮ้ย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 
อยากรู้เองใช่ป่ะ
อยากรู้อยากรู้
ทีแรกที่เขาทาบทามมาว่าลองมาเล่นซีรีส์ไหมแต่มันเป็น challenge ของปายแล้วว่าปีนี้ปายอยากแสดงซีรีส์สักเรื่อง แล้วก็เป็นโอกาสประจวบเหมาะพอดีต้นปีที่เขาทักมาเราก็เลยตอบตกลงรับว่าโอเคพี่เพราะว่าอยากลองแสดงซีรีส์แล้วก็มันได้เป็นตัวตนของเราด้วยเป็นซีรีส์ยูริแต่พอได้เข้าไปเปิดกล้องจริงๆโอ้โหมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยมันดูเป็นอะไรที่
อืม อืม
Amazing ที่เราไม่เคยรู้จัก ตั้งแต่ฉากแรกที่ไปได้แสดงจนไปตกใจว่าพี่ไปต้องทำอย่างนี้จริงๆใช่ไหมครับ
อืม
แล้วสุดท้ายก็ได้ทำแล้วทุกคนจะได้ดูในซีรีส์เรื่องนี้ครับเอาแต่ก่อนไม่ดีเหรอ
การที่ เออไม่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 ใช่ทิกในการจำหรือ การเล่นยังไง
คือตามที่ผู้กำกับบีฟไปมา
อืมอืม
มันจะเป็นตามความรู้สึกของมูดแต่ละอารมณ์มากกว่าถ้าอารมณ์ตอนนี้เรากำลังอกหักหรือว่าเราคิดว่าเขาไม่รักเรา
อืม อืม
เราจะถ่ายทอดออกไปทางสีหน้าแววตาแล้วก็คำพูด
หนึ่งสองสาม action ถูกค่ะ
ทำไมทำกับเราอย่างนี้ เมื่อยอกหักเนี่ย
เอาเขาบอกเอาพี่บอกให้ใครเล่นเนี่ย
ฉันบอกให้เขาเล่น
เอาบอกขอโทษขอโทษขอโทษเนี่ยไงนี่ไงมันเข้าสิงไงความเป็นนักแสดง
เดี๋ยวเอาอกหักเมื่อกี้ไง
เก่งเก่ง
อกหักเขาติดยาออกประมาณเดือนนี้ครับประมาณวันที่27ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับเป็นการเดินแบบครั้งแรกของปาย
อืม ใส่กระโปรงไหม
ไม่มันเป็นแบบแฟชั่น
แฟชั่นเขาเคยจะให้ผมไปนั่งรอบหนึ่งแล้วไม่ต้องอะไรมากมายหรอกคือผมเคยไปเล่นโกคาร์ทกับเขาอ่ะ ผมไม่กล้าเหยียบสุดนะแต่เขากล้าเหยียบสุดคือผมเป็นคนกลัวความเร็วนะพี่เอาจริงๆแต่ถ้าปะทะร่างกายอย่างเงี้ยผมไม่กลัวอย่างเตะบอลต่อยมวยอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่กลัวแต่ถ้าขับรถเนี่ยยอม
ใช่ปีนี้ก็ลงแข่งขันเหมือนเดิมครับผมในรุ่นเดิมด้วยเป็น
อืม
Toyota Yaris One Make Race
เดี๋ยวไปเชียร์ต้องได้แชมป์
เดี๋ยวปีนี้นุ๊กธนดลเขาจะร่วมลงไปนั่งด้วยใช่เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเขาบอกว่าขับรถยังสายเลยนี่เดี๋ยวผมต้องให้เขาเข้าไปนั่งในรถ
อ้าว
เรารัก
ด้วยกันครับ
ครับ
ความเร็วด้วย
คือเขาเป็นคนที่ล็อกลำดับ
เฮ้ยไม่ต้องพูดน้องๆน้องพูดดีกว่า
อยู่
งานเรา
ฝากแฟนๆทุกคนครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับผมจนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็อาจจะได้เห็นนุ๊ก-ปายในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนุ๊ก-ปายในเวอร์ชั่นที่
เอาแต่ก่อนไม่ดีเหรอ
ไม่ เวอร์ชันงานการ
อ๋อการงานดีขึ้น
งาน ตกใจหมดเลย นุกอาจจะเห็นพวกเราในเวอร์ชั่นที่ upscale ขึ้นอัปเกรดขึ้นนะครั้บผมไม่ว่าจะเป็นการเรื่องการเล่นละครเล่นซีรีส์หรือการทำเพลงใหม่ๆการทำรายการหรือแม้กระทั่งการเป็นนายตัวเองหรือแม้กระทั่งการทำธุรกิจในการเปิดบริษัทของแต่ละคนนะครับผม
โอ ใช่ครับ
ก็ทุกคนจะได้เห็นแน่นอนครับแล้วก็ขอบคุณอีกหนึ่งรอบที่รักในตัวนุกนะครับในตัวปายนะครับคุณปายฝากด้วย
ขอบคุณมากๆครับแล้ว ก็ฝากพวกเราทั้งสองคนนุ๊ก-ปายก็ยังคงเดิมแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่เหนียวแน่นแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับเราเสมอเชื่อว่าปีนี้ทุกคนจะเห็นนุ๊ก-ปายในอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ทุกคนน่าจะชื่นชอบแล้วก็เป็นตัวตนที่
ครับ อืม
เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก
ครับ
บวกกับได้มีพี่แฟนคลับร่วมเดินทางมากับเราด้วยครับ
ครับอ่า
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ